ยกมาเลยยกมาเลยครับ โอ้โห โอ้โหทีเดียวโอ้โหแต่แม่งติดช็อกโกแลตแม่งติดช็อกโกแลตโอ้โห นี่คือโบนบลอสซัมที่เราภูมิใจนักภูมิใจหนาตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับตอนนี้สถานะแทบจะเต็มทุกอย่างแล้วขาดอีกแค่ไม่กี่สถานะคุณผู้ชมพวกสถานะ boost เพื่อนนะครับที่ต้องมาปลูกต้นไม้ด้วยกันเนี่ยอันนี้เราก็ยังไม่มีรวมถึงสถานะใหม่ที่เพิ่งจะอัปเดตวันนี้เลยผมก็ไม่มีนะครับตอนนี้เนี่ยมูลค่าของน้องคือ หนึ่งจุดเก้า คิวเลียนครับและเราสามารถทำไปแตะได้ถึงสองคิวเลียนได้แบบสบายๆลูกนี้เนี่ยน้ำหนักเก้าร้อยสามสิบเก้าโลแต่ทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนไปครับคุณผู้ชม เก้าร้อยสามสิบเก้า โลหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันคงสุดมันคงตันของพี่ปิมแล้วล่ะพี่ปิมไม่สามารถที่จะข้ามเส้น หนึ่งพัน ไปได้หรอกใช่ไหมแต่นี่คือโบนบลอสซัมลูกใหม่ของผมคุณผู้ชมน้ำหนักอ่ะพูดตรงๆเลยนะยังไม่รู้ไม่รู้น้ำหนักแต่คุณผู้ชมดูขนาดความใหญ่ของมันก่อนนี่คือลูกเก่าเราส่วนซ้ายมือนี่คือลูกใหม่ เดี๋ยววันนี้เราจะลุ้นไปพร้อมกันว่าน้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อแบบโอ้โหยกสถานะอีกแล้วทำโบนบลอสซัมอีกแล้วคุณผู้ชมโบนบลอสซัมตอนนี้มันคือที่สุดของผลไม้ละมันมูลค่าเยอะที่สุดมันดีที่สุดมันใหญ่ที่สุดแล้วคุณผู้ชมแล้ววันนี้เราจะพูดถึงกิจกรรมใหม่นะครับผม patch อัปเดตใหม่ด้วยโอ้โหคุณผู้ชมดูขนาดมันดิ <laughs> จากมุมนั้นสู่มุมนู้นนะคุณผู้ชมดูดิ แพ็คใหม่ที่เอามาขายเนี่ยนะครับผมเป็นแพ็คผักล้วนๆเลยไม่มีไข่ขายนะคุณผู้ชมถ้าเราอยากจะได้ไข่เนี่ยเราก็ต้องมาทำกิจกรรมเป็นกิจกรรมผมเรียกว่ากิจกรรม แจ็คผู้ฆ่ายักษ์แล้วกันมาพูดถึงนิทานแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ดีกว่าคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับว่าแจ็คเนี่ยปีนขึ้นไปบนต้นถั่วนะครับผมแล้วก็ไปเจอยักษ์ที่อยู่บนฟ้านะครับแล้วก็ในบ้านของยักษ์เนี่ยมีเป็ดหรือ หรือมันคือห่านวะ <laughs> ไข่ออกมาเป็นไข่ทองคำแจ็คเนี่ยไม่ได้ขโมยแค่ไข่ลงมาขโมยเป็ดลงมาด้วยทีนี้เนี่ยยักษ์ก็ตามลงมาอันนี้คือตำนานนะครับกิจกรรมนี้คล้ายกันคุณผู้ชมเราต้องปลูกต้นถั่วขึ้นไปด้านบนนะครับและด้านบนเนี่ยจะมียักษ์อยู่นะซึ่งวิธีในการปลูกเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยากได้ fruit plant นะครับเราก็ต้องหา fruit plant เนี่ยนะครับผมเอามาส่งให้เขาหลังจากที่เราส่งให้เขาเนี่ยนะครับผมต้นยักษ์ก็จะทยอยโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับแล้วเราก็จะปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปซื้อของด้านบนแต่ นี่คือสิ่งที่มีแต่ PRIMKUNG เท่านั้นที่ทำได้ครับผมไม่จำเป็นจะต้อง ปีนต้นถั่วครับ เพราะผมปีนต้นโบนบลอสซัมของตัวเองไงล่ะฮะ <laughs> นี่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ต้นถั่วฮะ ผมเจอห่านทองคำเลยคุณผู้ชมไม่ใช่เป็ดนะแล้วเราก็เจอยักษ์เลยนะครับแต่ว่าเราจะไม่สามารถซื้อของได้นะคุณผู้ชมผมต้องลงไปปลดล็อกก่อนนะครับต้องปลูกต้นถั่วให้มันใหญ่ก่อนนะคุณผู้ชมจะมาโกงแบบนี้ไม่ได้เด้อซึ่งตอนนี้เขาอยากได้เป็น fruit plant นะครับเดี๋ยวผมหาก่อนว่า fruit plant มีอะไรบ้างนะครับเห็นเขาบอกว่าใช้ elder strawberry ได้นะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้มันได้หรือเปล่าแต่ผมลองเก็บแครอทที่วันนี้เนี่ยผมปักเอาไว้นะครับเพื่อเก็บสถานะดูก่อนว่าแครอทสามารถไหมโอ้นี่ผมปลูกแครอทไว้เยอะมากประมาณ สามถึงสี่ร้อย ต้นได้คุณผู้ชม junk shock มีแล้วนะครับเก็บมาก่อนอ่ะเดี๋ยวลองส่งดูเดี๋ยวลองส่งก่อนแต่แครอทอ่ะน่าจะแต้มขึ้นน้อยนะครับฟึบ อ้าวมันไม่ใช่ fruit plant ครับแครอทมันไม่ใช่ผลไม้เหรอผมนึกว่าแครอทคือผลไม้ด้วย ไหนดูซิว่ามีผักอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับโอ้มีมังคุดด้วยว่ะคุณผู้ชมนะครับการันตีสามร้อยเจ็ดสิบห้าอันนี้คือเป็น rainbow นะมีแส้ด้วยว่ะคือเหมือนเป็นเป็นแส้หนามอ่ะเออเอ้ยอันนี้น่าสนใจการันตี rainbow เจ็ดร้อยห้าสิบให้ มึงมาเติมนะ <laughs> ด้านนอกเนี่ยการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยกล่องนะครับผมก็จัดไปดิครับอย่างที่บอกนะมันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดีผมเก็บสะสมทุกต้นนะครับผมเปิดสิบก่อนใครจะไปรู้รอบที่แล้วมันยังมาตั้งแต่กล่องแรกกันนะคุณผู้ชมต้องมีความหวังหรือเปล่ามันอาจจะมากล่องแรก โพไซดอนว่ะโพไอเอฟน่าชอบฮะนี่ <laughs> น้องมาหน่อยขอให้พี่ได้เคลิม ต้นหาอะไรก็ไม่รู้มันมีโอกาสไหมที่จะมาแบบตั้งแต่แรกเลยอ่ะผมว่านะผมเข้าทรงการันตีแน่เลยหนึ่งร้อยกล่องคุณผู้ชม ทรงนี้ทรงร้อยกล่อง ร้อยกล่องมาแน่แม่จ๋าสยองกึ่มอ่ะ โอ้ แม่งเผลอแป๊บเดียวหมดเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวผมปลูกมะม่วงก่อนดีกว่าปลูกมะม่วงไว้แล้วก็เดี๋ยวใช้กบระหว่างระหว่างที่เราเปิดแพ็คจะได้มีประโยชน์ไปด้วยนะครับอีกสักสิบแพ็คสิ Robux จะหมดแล้วทำไงดีนะ ก็ The Hunt Shop ยังไงล่ะยังมีหน้ามาถามอีกก็ add ลง add ไลน์ไปเออถามหน่อยขายไหมจะเติมผมขอลองเอา mango ไปยัดก่อนนะคุณผู้ชมว่ามันได้ไหม mango เนี่ยควรได้มึงบอกว่ามันคือผลไม้ อ๋อนี่ไงอ๋อมันจะปลูกจะเป็นการรดน้ำอุ้ยดีนะดีดีอุ้ยอย่างนี้เราก็ให้กบเห่าเรื่อยๆ ไอเดียนี้เจ๋ง ไปครับไปกันต่อแบบยาวๆครับ ยี่สิบแพ็คผ่านไปแบบไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยแม้แต่ rainbow สักนิดกะแดกเงินกูสุดเลยไงเกมอ่ะดูกับลูก เข้าสู่เซตสามสิบครับ อืม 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 โอ้ยกูยิ่งเสียดายเงินอยู่นะ <laughs> โบนบอลซ้ำพี่เป็นพันโลอ่ะน้องทำไมพี่ต้องมานั่งง้อไอ้ผักอะไรก็ไม่รู้อ่ะเพียงแค่พี่ลั่นวาจาไว้พี่ต้องมีผักทุกอย่างกูไม่น่าพูดเลย ตบปากตัวเองเองมา rainbow เลนจอยให้พี่ก่อนเนี่ยตอนนี้มา rainbow เลนจอยมีให้พี่เห็นเนี่ยตอนเนี้ยคือพี่ขอก่อนเลยอย่าว่าพี่หน้าเลือดเลยน้องน้องหน้าเลือดใส่พี่ก่อนสามสิบกว่าแพ็คมึงไม่ได้เห็น rainbow มึงตลกไปเนี่ยเกม ทุกวันนี้มันเหลือใครเติมบ้างวะเนี่ยมีแต่กูกับไอ้กายมึงสองคนเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่เขาไม่เล่นกิจกรรมกัน เออ โอ้โห rainbow อยู่แวบๆผ่านไปแล้วสี่สิบจะรั่วผ่านที่แล้วไอ้ปิมโชว์เลยกล่องเดียวมาเด็กๆเงียบเก็บเฉยน้องพวกเองเงียบกันเกินไปเปล่าพี่กล่องเดียวอะเห็นตอนพี่เกลือเนี่ยแหมเฮโลเฮโลกันเหลือเชื่อ โอ้โหนี่มันห้าสิบเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยชื่อกูการันตีจริงเหรอเนี่ย ชื่อกูไม่ตลกนะเว้ย การันตีมันร้อยกล่องเลยอะเฮ้ย เฮ้ย และ ไอ้เวร มึงอยู่ข้างๆกันแท้ๆ โอ้ยผมผมอยากมีแบบโอกาสได้จับต้องเหมือนคนอื่นมั่งอะไอ้กายนี่ได้มาแล้วนะ rainbow ตัว rare rainbow ตัวนั้นตัวนี้คนอื่นเขาได้กันล่ำล่ำซัมเบ้มีผมเนี่ยห่อเหี่ยวอยู่คนเดียวโอ้ยแม่งโลกไม่ยุติธรรม ขออนุญาตเก็บขออนุญาตเก็บ ทำไปด้วยเก็บไปด้วยผมอยากทำภารกิจนี้ไปด้วยผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นการปลดล็อกของมันนะครับ บุ้ง อ่า ถือเร็วนะถือเร็วเลยดีเลยดีเลยแต่ว่าผมเหลือเวลาแค่เก้านาทีคุณผู้ชมตอนนี้มันเที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดเดี๋ยวมันจะรีคุณผู้ชมมันไม่ใช่ว่ามันจะต้องแบบปลูกแต่ผลไม้นะครับมันมีหลายอย่างนะไปกันต่อครับ ขอเล่นโบอีกทีนึงขอให้ปิมได้ว้าวได้กรี๊ดโอ้ มึงจะแดกกูทุกแพ็คไม่ได้นะเจนเดลและหลังๆเนี่ยมึงเริ่มอัพแพดแบบงี่เง่าเลยนะ กูเริ่มสัมผัสได้นะมึงเริ่มเดิมๆซ้ำๆแล้วนะกูเริ่มจับทางมึงถูกแล้วนะอะมีใครรู้สึกอย่างนี้ไหมว่าหลังๆเกมมันเปื่อยๆยังไงไม่รู้การอัปเดตต่างๆมันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะอะขออนุญาตส่งสารพูดไปถึงเจนเดลหน่อยหลังๆอัปเดตมึงแม่งห่วยขึ้นห่วยขึ้นเด้อแต่กิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยอัพต้นถั่วนะครับ เฮ้ย Mythical ได้อยู่ ถ้ามันเป็นตัวจบตัวเจ็บอะมันดีกว่านี้ไหมไอ้แซ่ไอ้แซ่อะชื่อเสียงเรียงนามเอาแซ่ตีตูดอะวันนี้ทำเล่นนะเจนเดลเจนเดลซื้อใจปิมนะพอปิมเริ่มบ่นหน่อยนะเลนบงเลนโบมีให้เห็นนะเจนเดลนะโอ้โหเผลอแป๊บๆเฮียจะแปดสิบแพ็คแล้วมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้โห กูการันตีจริงปะเนี่ยแชท <laughs> แม่งการันตีแน่เลย ปิงป่องวิขาดนิดเดียวพอเผลอเก็บอันนี้ก็น่าจะได้เลยนะครับ ไหน ดูตอนมันโตหน่อยว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชมขออนุญาตครับ ว้าว ว้าวอย่างเท่ เท่จัดเท่จัดไหนดูซิว่าเราสามารถปีนไปไหนได้ขออนุญาตปีนหน่อยครับวิ โอ้มีของให้เก็บวิอันนี้ดี อันนี้เจนเดียวทำดีนะอันนี้ปีนโอเคนะมีของแจกระหว่างทางในการปีนด้วยถือว่าเป็นมินิกลมมินิเกมนะครับไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปปีนปีนอุ้ยทางลัด เผื่อมันมีของไง <laughs> เราอย่าไปทางลัดเยอะอุ้ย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 ไม่เห็นได้ไงเนี่ยโอ้โห ต้องคอยสังเกตด้วยนะคุณผู้ชมปีนขึ้นมาฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหยากกันเนี่ยตรงเนี้ยฮึบขอยัดเน้นขอยัดเน้นฮึบขอยัดเมมอุ้ยชิตรงต้นนู้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห บัตเตอร์สปริงเกอร์มันต้องอย่างนี้ดิเจนเดลเด็กมันจะได้มี มาไง เอา warp ได้เหรออ๋อแต่เราต้องปลดล็อกก่อนคุณผู้ชมถ้าเราปลดล็อกหมดเนี่ยเราสามารถ warp ขึ้นไปได้เลยไม่แต่นี่คือกูต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ในที่สุดเราก็ปีนมาถึงว้า เหมือนเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้เลย <laughs> ไหนดูซิมีอะไรขายมั่งจ๊ะอืมมีอะไรขายมั่งโอ้แม่งกิจกรรมใช้เงินคุณผู้ชมนี่ แล้วกูตามไปทำไมวะเนี่ย แต่เติมมาขนาดนี้แล้วอะเราสามารถใช้เงินซื้อได้เลยอะ หนึ่งจุดห้า ซื้อไปเลยอ๋อเราสามารถปลดล็อกได้อีกนะครับถ้าเราปลดล็อกเนี่ยเราจะได้ไข่ มีวัวใหม่นะครับมีตัวอะไรวะเนี่ยมันคือกระต่ายหรือวะเนี่ยมีโกเลมนะครับแล้วก็มีห่านทองคำคุณผู้ชมซึ่ง skill เรายังไม่รู้นะครับว่าทำอะไรได้นะฮะนอกจากนี้จะมีของแต่งบ้านครับจะมีผลไม้ใหม่นะครับอันนี้แรงสุดนะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงนะคุณผู้ชมซึ่งดูไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถส่งภารกิจได้เนอะ ฟึบ ปิงปองอ๋อต้องรอสิบเอ็ดนาทีผมต้องรอสิบเอ็ดนาทีครับเพื่อรอต้นถั่วนะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดให้น้องเนี่ยเป็นขั้นต่อไประหว่างนี้ก็ดูจากทรงนะการันตีฮะ ไม่น่ารอดผมว่ามันน่าจะไม่ได้ใช้ต้นมะม่วงแล้วภารกิจต่อไปรีแล้วนี่ไหนดูซิรอบนี้จะเป็น berry plant ครับเราต้องหาเบอร์รี่นะครับผมแล้วก็มาส่งนะสบายเบอร์รี่เนี่ยเดี๋ยวใช้ moon melon น่าจะได้นะครับอ่ะรอตรงนี้เราต่อเอาให้ได้ก่อนไอ้ต้นแส้เนี่ย ไอ้ต้นแส้น่าจะอยู่ในโหมดหนามปะเผื่อเราส่งต้นแส้แล้วเราได้แบบคะแนนเยอะขึ้นนะครับ แม่งเอ้ยนิดเดียวคือจริงๆการเติมเงินเนี่ยเราควรจะได้ rainbow นะไม่งั้นไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยมันเป็นต้นแบบแจกฟรีในกิจกรรมเด้อแต่กูก็ไม่เคยเห็น rainbow <laughs> โอ้ โอ้แม่งการันตีจริงๆด้วยร้อยแพ็คเกมงอมเชี่ยงอมว่ะ โอ้ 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 โอ้โหเหี้ยเหลือให้กูห้าแพ็คก็ได้ไหมอย่างน้อยๆอ่ะคนดูก็จะไม่รู้สึกว่ากูเหมาไง จริงเหรอเอาเหมาเลยเหรอ ไอ้เหี้ยเหมา อี พี นี้ก็เหมาเหรอ กล่องท้ายมาก็ได้นะ เหมาฮะ ช่างมึงเหอะอีเวรนี่มาเราเข้าคอนเทนต์หลักของเราดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะโยกสถานะเก้าร้อยสามสิบเก้าโลสู่ลูกใหม่ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะคุณผู้ชมวิธีการโยกสถานะก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมถ้าเราใช้สไปโนเนี่ยผมไม่รู้สไปโนมันใช้ได้ไหมนะเราจะปลดล็อกนะครับผมต้นที่เราต้องการที่จะดึงสถานะออกมาก็คือต้นฝั่งขวาเพื่อที่จะโยกไปหาต้นฝั่งซ้ายนะครับเราจะใส่สไปโนลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อก favorite นี่ทำแบบชำนาญเร็วๆถ้ากูเผลอกดตัว E ขึ้นมานะมึง หรูเรืองอะหรูเรือง หันหลังเลยฮะ <laughs> แล้วก็จะใส่ปลาหมึกลงไปครับแต่ผมได้ยินมาว่าปลาหมึกยักษ์อะมันโดน nerf นะเรียบร้อยปลาหมึกก๊อป skill สไปโนหน่อยหมุน หมุนเลยลูกหมุนเลยโอเคถูกต้องสวยงามหมุนเลยหมุนเลยเอาแหละแสดงว่าใช้ได้คุณผู้ชมแต่มันจะก๊อปไปหาลูกนี้หรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นนะคุณผู้ชมนะแต่ว่าทั้งสวนตอนนี้มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะครับที่ล็อกกุญแจไว้ซึ่งถ้าตามหลักแล้วสไปโนต้องโยกมาที่ลูกนี้นะครับจากหนึ่งเก้าหกแปดนะครับถ้าโดนดูด buff ไปมันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะคุณผู้ชมโยกมาเลยโยกมาเลยครับ โอ้โห โอ้โหทีเดียวโอ้โหแต่แม่งติดช็อกโกแลตแม่งติดช็อกโกแลตโอ้โห ไม่ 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 ไม่เอาไม่เอาช็อกโกแลตไม่เอาช็อกโกแลต มันมาจากแครอทแน่เลยคุณผู้ชมแสดงว่าช่วงอัปเดตอะผม on ทิ้งไว้นะครับเจนเดลมันจากสถานะช็อกโกแลตมาแน่เลย อันนี้มันร้ายจัดนะ <laughs> แต่คือข้อดีคือต้นเราจะแพงมากขึ้นช็อกโกแลตมันคูณสองนะคุณผู้ชมแต่ข้อเสียมัน มันไม่สวยอะ คุณผู้ชมดูดิ มันไม่สวยอะ <laughs> ตอนนี้ปลาหมึกน่ากำลังโยกสถานะอยู่นะคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดแปด แล้วคุณผู้ชมเห็นปะตอนนี้ปลาหมึกโยกมาโอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณผู้ชมมันเท่าไหร่วะเนี่ยคือโยกสถานะยังไม่ทันหมดเลยนะราคามันสูงกว่าไอ้ต้นนี้แล้วอะ ต้นนี้เก้าร้อยสามสิบเก้าโลสถานะติดแทบทุกอย่างยัง หนึ่งจุดแปด แต่ไอ้ต้นเนี้ยสถานะยังเหลือบานเลย ห้าจุดแปด คิวแล้วอะ นี่กูเล่นเกมอะไรเนี่ย แต่ก็ดีผมว่าเราเนี่ยจะต้องใช้เงินเยอะมากๆในแพทนี้เนี่ยคุณผู้ชมเพราะของทุกอย่างในร้านค้าใช้เงินทั้งหมดคือปกติแล้วกิจกรรมเนี่ยมันเราจะใช้เหรียญเนาะเหมือนกิจกรรมเซนที่ผ่านมากิจกรรมน้ำผึ้งอะไรเงี้ยเราจะต้องใช้เหรียญในการแลกเปลี่ยนแต่รอบนี้เจนเดลทำมาให้เป็นในรูปแบบของการใช้เงินแล้วการรีแต่ละครั้งใช้เงินโอ้โห ตากูเกือบบอด <laughs> และการรีร้านค้าแต่ละครั้งใช้เงินสูงมาก ขออนุญาตใช้ทางลัดนะ <laughs> นี่ทางลัด <laughs> ขออนุญาตเก็บ ค่อยเดินไปนะครับเออยังไม่โกงว่ะ <laughs> ยังไม่โกงจัดอ้าว แล้วพิมจะคุยกับยักษ์ยังไงอะ <laughs> พี่ยักษ์ครับพี่ยักษ์ครับตอนนี้ตอนนี้ตัวพี่จมครับพี่ยักษ์ครับ ยักษ์อยู่ข้างในยักษ์อยู่ข้างในผลกูช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยยักษ์พี่ยักษ์หายใจออกไหมฮะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขยับผลนะคุณผู้ชมสถานะยังไม่มาเยอะมากนะคุณผู้ชมแต่มันหกคิวไปแล้วอะหกคิวเลี่ยนไปแล้วอะโยกมา โยกมาวิธีการเช็คน้ำหนักก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวเด็กมา on แล้วก็จะให้คิสเนะเนี่ยนะครับผมมาก๊อปปี้ผลนะครับแล้วเราก็จะรู้น้ำหนักกันเลยแต่ผมอยากรู้ว่าถ้าสถานะเต็ม max มันจะอยู่ที่เท่าไหร่อยากรู้อยากรู้อยากรู้ตอนนี้ หกจุดหก แล้วอะ หกจุดหก คิวแล้วอะ มันมีสถานะใหม่อะไรอะ E คลิปเซตเหรอแล้วก็จะมีที่ผมเห็นใหม่ๆเลยนะจะเป็นไรป่ะไรไซเคิลป่ะอันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอาทิตย์นี้น่าจะมีสองสถานะใหม่ไหมน่าจะน่าจะนะครับยกไปเร็วๆเลยผมว่าสิบคิวเลียน มีให้เห็นอุ้ย โอ้ถ้าถึงสิบคิวเลียนจริงนี่ Amazing เลยนะนี่มันยังขาดอยู่เยอะนะคุณผู้ชมเห็นไหม Harmony Fox Fire เนี่ยอันนี้คือตัวคูณเยอะเลยนะครับแล้วก็มี Harmony จักกะนะครับนี่ก็คูณเยอะเหมือนกันแล้วก็มีตัวที่ยังไม่มาดิสโก้มายังโอ้ดิสโก้มาแล้วแต่เราไม่เห็นมันสวยๆเพราะ ช็อกโกแลตมันบังอะ <laughs> แม่งเอ้ยผมบอกเลยนะใครสายโยกสถานะเนี่ยสไปโนกับปลาหมึกโคตรสำคัญแล้วถ้าเป็นปลาหมึกเวลร้อยคุณผู้ชมลองคิดภาพตามผมปลาหมึกเวลร้อยเนี่ยนะครับ skill cooldown มันจะไวกว่าพวกปลาหมึกธรรมดาเนอะเพราะว่าเลเวลมันตันแล้วก็ถ้าสไปโน combo กับปลาหมึกคุณผู้ชมจะย้ายสถานะได้เร็วมากรวมถึงปลาหมึกเนี่ยมันจะสามารถเอาไปใช้ combo กับตัวนั้นตัวนี้ได้เพราะฉะนั้นหมึกเลเวลร้อยเนี่ยเป็นอะไรที่ดีและก็สำคัญมากๆนะครับควรมีติดสวนไว้เจ็ดตัวเลยหาจากไหนอะพี่ปิมหมึกเวลร้อยก็ Tundershop เขามีขาย <laughs> จริงๆก็มีขายทุกอย่างนะครับผมก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับส่วนใหญ่เงินกำไรก็เอามาซื้อของเล่นเกมเนี่ยแหละปลาหมึกตัวหนึ่งนี่ก็สองสามหมื่นนะครับ <laughs> กูก็เอากำไรจากการขายของเนี่ยเอามา เจ็ดคิวเลียน นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย <laughs> เจ็ดคิวแล้วไปอีกลูกพ่อไปอีกผมว่าเดี๋ยวผมช่วยเก็บอันนี้ไหมช่วยเก็บอันนี้มันจะได้ไม่มาก๊อปปี้แครอทดีไหมคุณผู้ชม อ๋ออีกสามสิบวิพอจบสามสิบวิเนี่ยเราก็จะทำภารกิจเพื่อที่จะปลดล็อกต่อไปนะครับขออนุญาตขายหมด ฮะ ฮะ ฮะทำไมเงินกูเยอะจังเนี่ย <laughs> อ๋อจำได้แล้วผมก๊อปปี้ผลเอาไว้นะครับตอนแรกว่าจะเอาไว้แจกคนดูไงอยู่ในตัวนี้นะครับแต่ว่าเผลอกดขายไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อปให้ใหม่เนอะ <laughs> สถานะตึงๆยังไม่มานะยังไม่มานะยังขาดอยู่เยอะนะดูดิดาวบอลก็ยังไม่มานะครับดาวบอลยังไม่มาเห็นป่ะสถานะตึงๆมันจะออกยากครับ Harmony ก็ยังไม่มาสองอันเลยนะครับแล้วก็ Ancient Ember อันนี้โคตรแพงเลยก็ยังไม่มานะครับน่าจะทยอยทยอยมาอยู่นะคุณผู้ชม ตาจะบอดเลย <laughs> เจ็ดจุดห้า คิวแล้วคุณผู้ชม เจ็ดจุดห้า คิวแล้วผมบอกไงว่าสิบคิวเลียนอยู่แค่เอื้อม ผมเอื้อมมือไปเนี่ยถึงแล้วนะ เมื่อกี้รู้สึกจะเป็น Ancient Ember มาแล้วคุณผู้ชมเหลือ Harmony ถ้า Harmony มาเนี่ย ผมว่าต้องมีทะลุเก้าคิวเลียนอะเช็ดแค่ แปดจุดห้า คิวเลียน What ถึงแน่คุณผู้ชมถึงแน่แม่จ๋าถึงแน่แม่จ๋า โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหมันพลิกชิบหายแล้วชิบหายแล้วคนดูเออชิบเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเกมเข้าใหม่แป๊บนึง <laughs> อย่านะอย่านะ โอเคสถานการณ์ปกติแล้วใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้เหลือแค่เจ็ดร้อยห้าสิบหก trillion นะครับแต่ว่ายังขาดอยู่เยอะนะ เนี่ย Harmony แม่งไม่ออกเลยออกยากมากอะสีชมพูเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกแล้วมันแพงมันของดี Celestial ก็ยังไม่ได้ออกมาป่ะ ดึงออกมาควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์วันนี้เก้าคิวเลียนมีให้เห็นมีให้เห็นคุณผู้ชมเจ้าขามาหน่อย มาหน่อยแง้มแง้ม แง้มยังมึงแง้มยังเนี่ยกูรอนานแล้วนะปลาหมึกหมุนแล้วปลาหมึกขึ้นไปแล้วขึ้นที่สูงแล้วและปลาหมึกแง้มมาไม่มาว่ะหรือว่ามัน มันมาไม่ได้อ่ะหรือ Harmonic Foxfire จักกะมาไม่ได้หรอ Harmonic Foxfire รู้สึกว่าจะได้จาก Corrupted คิซึเนะหรือเปล่าไอ้เก้าหางสีน้ำเงินนะคุณผู้ชมอันนี้คือไม่ได้แล้วมาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมอันนี้คือสุดแล้วนะครับ อุ้ย ใครบอกมาไม่ได้ใครบอกมาไม่ได้สิบจุดสี่คิวเลียนจบ เช็ดเคเช็ดเค เช็ดเค บ้าจัดผมขอนับสถานะน้องหน่อยสี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่สิบเจ็ดสถานะมูลค่า สิบจุดสี่ คิวเลียนครับคุณผู้ชมครับผมไม่สามารถทำให้แม่งดีกว่านี้ได้แล้วคุณผู้ชมถึงเวลาครับที่เราจะต้องยืนขอบคุณผลโบนบลอสซัมเก้าร้อยสามสิบเก้ากิโลลูกนี้ครับฮะ ขอบคุณโบนบลอสซัมเก้าสามเก้ากิโลกรัมที่เดินทางกันมาไกลขนาดนี้ ถึงขั้นต้องสดุดีเลยเราจะเก็บผลนี้ไว้เป็นความทรงจำครับเก้าสามเก้า เด็ดครับโอ้โหและนี่คือขนาดแท้ๆของมันคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพยายามให้คุณผู้ชมเห็นขนาดของมันโอ้โห เกมอะไรเนี่ยโอ้โหดูความใหญ่มันดิมันลงไปถึงข้างล่างอะคุณผู้ชมโอ้ สิบจุดสี่ ที่เหลือเราจะจัดการต้นเดิมทิ้งครับต้นนี้คือต้นเก้าร้อยสามสิบเก้ากิโลนะดูดูดีๆนะต้นเดียวนะโอเคเราจะใช้ Reclaimer เพื่อเก็บน้องครับทีนี้ทางบ้านเราจะเหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียวแล้วครับถึงเวลาที่เราจะต้องเช็คน้ำหนักแล้วครับผม on ไอ ดี เด็กนะครับเพื่อให้ปลาหมึกเนี่ยมาก๊อปปี้ไปเราจะได้รู้น้ำหนักผลนี้กันคุณผู้ชมว่าน้ำหนักของน้องเท่าไหร่นะครับมาแล้วคุณผู้ชม เชื่อตื่นเต้นว่ะเชื่อผมตื่นเต้นเลยใจผมเต้นตุบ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 เอ็งส่งผลไม้ที่เอ็งเพิ่งจะก๊อปปี้เมื่อกี้ให้ข้าดิ
ได้เลยครับเฮีย
โอ้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดสิบสองกิโลกรัมครับ เช็ดแค่ ขอเลยขอ ขอเลยซึ่งแน่นอนผมแจกผมแจกใครที่อยากจะได้นะครับผมเอาไว้ถือเป็นโกโก้หรือว่าจะเอาไว้โชว์หรือว่าจะไว้เก็บไว้นะครับผมของ PRIMKUNG ผมแจกนะเชิญเลยนะครับใน Tundershop นะครับใครที่กำลังหาสัตว์ใน Grow a Garden อยู่นะครับขาดอะไรเชิญเลยในแฟนเพจนะครับมีแอดมินคอยดูแลนะครับแล้วก็ฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติม Robux นะก็ add ไลน์ไปได้นะครับคุณผู้ชมดูขนาดผลนี้นี่คือผมซูมจอออกที่สุดแล้วนะเท่าที่จะทำได้แล้วครับมันมันเห็นได้แค่คุณผู้ชมมันเห็นแค่นี้จริงๆซึ่งถ้าเราถามราคากับทางร้านเนี่ยนะครับ สิบคิวเลียน ฝากกดไลค์เป็นแรงใจด้วยนะครับผมเจอกัน part ต่อไปครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวสัตว์กันนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอไปปลดล็อกให้หมดก่อนนะรายละเอียดเรื่องกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับผมจะเป็น part หน้านะคุณผู้ชมเจอกัน